สวัสดีค่ะ ช่องทองม้วนสาวไทยนะคะ หลังจากเมื่อวานนะคะ เราได้เดินทางมาที่ระยอง เรามาทำความสะอาดบ้านให้แม่นะคะกับพ่อ ตอนนี้เมื่อคืนเรามาถึงประมาณ เกือบสามทุ่มพ่อได้ไปรับลูกสาวนะคะ ตอนนี้เช้าแปดโมง เราก็เลยมาถ่ายบริเวณหน้าบ้านให้ดู รกมาก หน้าฝน อันนี้ทาง ซอย แม่ทำอะไรเลยนะคะ เหนื่อยไหมจ๊ะ จ้างคนสอนมาพี่เออจ้างคนสวนมาทำพิเศษ อันนี้ข้างบ้าน ข้างบ้านฝั่งขวา <coughs> อืมตะไคร้สวย ค่ะ โอ้ ใบชะพู สวยงามมาก โอ้ได้โทนหมดแล้วเนี่ย อืมใบชะพู คุณยายใบชะพูสวยงามมาก เดี๋ยวจะกินเขามาเก็บ ตะไคร้ เดี๋ยวต้องตัดนะคะ ถ้าไม่ตัดมานี่ อันนี้คือข้างบ้าน <coughs> อันนี้ด้านขวา ห้องเก็บเครื่องมือ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวให้ค่าแรง พิเศษ ปื้ยข้างบ้าน อันนี้ฝั่งซ้าย มีฤาษีด้วย อันนี้จะบริเวณสักลาหลังบ้าน โอ้ยแดดก็จัด ฝนไม่ตกนะโชคดีนะคะ ฝนไม่ตกเนี่ย ถ้าฝนตกนี่ ตัดหญ้าไม่ได้เลย สนามมันแฉะ บ้านนี่กี่ปีแล้ว สิบห้าปี อยู่ตรงตะพง หมู่บ้านฉัน จังหวัดระยอง อำเภอบ้านเพ เมื่อก่อนต้นมะม่วงนี้ โอ้โห ดก อันนี้ตัดลงนะคะ เพราะว่า มันสูงแล้วมันเป็นหน้าฝนแล้วมันขึ้นง่ายก็ต้องตัด เป็นมะม่วงฟ้าลั่น อันนี้ต้น ลิ้นจี่ ปลูกแล้วก็ตัด ปลูกแล้วก็ตัด ลูกมันเลยไม่ออกสักที สองเดือนต้องได้มาทีหนึ่ง ถ้าไม่มาเนี่ย ยิ่งหน้าฝน ถ้าไม่มาก็จะเป็นลูก แฟนเข้ามาทำความสะอาด แล้วทีนี้เราก็มา แบ่งเบาลูก นะ นี่พ่อบ้าน ในบ้านนะคะ มาสองคืนนะคะ วันนี้กับพรุ่งนี้แล้วก็กลับ นี่คือห้อง กินข้าว แล้วก็ขึ้นไป ข้างบนเป็นห้องน้ำ อันนี้เก็บของขึ้นข้างบน เพราะว่ากลัว น้ำท่วม อันนี้ห้องใต้ดิน อันนี้ห้องใต้ดินก็จะไม่มีของ เปิดห้อง ห้องใต้ดินนะคะ ห้องใต้ดินนี้เมื่อก่อนของเต็มหมดเราเก็บขึ้นไปเพราะว่า มันมีคือ เคยมีน้ำท่วม มีปฏิทินพระเยซูเจ้าดูแลรักษาบ้านหลังนี้ เทวดาคุ้มครอง นะคะ ชั้นนี้ ก็เป็นชั้นในห้องรับแขก ถ้าเวลาพ่อกับแม่มาก็จะเปิดหมดนะคะ จะทำความสะอาดหมด เปิดโต๊ะห้องรับแขกห้องอะไร แต่ตอนนี้ เขาอยู่เยอรมันยังไม่มานะคะ นี่เราก็จะเก็บของขึ้นมาไว้แบบนี้ พอถึง พ่อกับแม่จะมาเดือนธันวานะคะ พอใกล้จะมาลูกหลานก็จะมาทำความสะอาด ข้างบนแล้วก็มีอีกสองห้องนอน